สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ มีเรื่องที่น่ายินดีนะครับ กะเป็น เรื่องในส่วนของ น้องอุ๋งอิ๋ง เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพราะว่าในทุกๆสัปดาห์นะครับ ผมนะครับก็จะติดตาม นะครับ ติดตามในส่วนของอันดับเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็เพลงของบอสโจกะ คือกันนะครับ เพลงของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนี่แหละครับ ที่บอสโจเพิ่นได้เฮ็ดซิงเกิลออกมานะครับ ผมก็จะติดตามแล้วก็ เป็นเรื่องที่น่า ยินดีดีใจ นะครับกลับมาขอแสดงความดีใจกับ ค่าย ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับบอสโจและก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมก็คือในส่วนของ เพลงน้ำตาอีหลาน้อย นะครับ เพลงน้ำตาอีหลาน้อยนี่นะครับ พี่น้องบอกมากขนลุกนะครับ เพราะว่าเพลงเนี่ย ถ้าจำบ่ผิดนะครับ ที่ น้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจได้ไปออกรายการ นะครับ <coughs> ได้ไปออกรายการ รายการหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้ดอกนะ <laughs> ผมก็จำผมจำแต่ชื่อเพลงนะครับ ผมจำผมจำแต่ชื่อเพลงนะครับ แล้วก็แล้วก็ทางเพจเพิ่นนะครับ พอดีบาง อ่าบางเขาเอิ่นว่าเพิ่นก็สิตั้งเป็นคอนเทนต์ขึ้นมาเนาะในการจัดอันดับเพลงไม่ว่าจะเป็น อ่า อย่างเงี้ยล้อมวงมันเรดิโอนะครับท็อปไทยคอมมูนิตี้นะครับ แล้วก็เพลงของเพจ ลูกทุ่งรักไทย เก้าสิบ เนี่ย นะครับสองเพจเนี่ยเป็นเพจที่ใหญ่มากนะครับ คนฟังเยอะนะครับ ฟังในทั่วโลก นะครับ แล้วก็เพิ่นจะนับสถิติจากการขอ อ่าขอเพลง นะครับ ซึ่งเพลงน้ำตาอีหลาน้อยนะครับ ผมสิไล่ให้ฟังตั้งแต่เพลงอ่าไอ้ตั้งแต่ในส่วนของ อ่า ล้อมวงมันเรดิโอท็อปไทยเนี่ยครับ คือเพจนี้นะครับ เป็นเพจที่เพิ่งมอบโล่รางวัลนะครับขวัญใจหน้าฮ้านอ่ากับเพจนี้แหละครับ เพิ่นเฮ็ดอ่ารางวัลขวัญใจหน้าฮ้านให้น้อง อ่าเฮ็ดโล่ขึ้นมาให้นะครับน้องได้อันดับหนึ่งนะครับน้องอิงในอันดับหนึ่งก็ได้โล่ก็เพิ่งมอบไปนะครับ มอบไป เพิ่นเอาไปให้ตอนที่เรียนอยู่ อิหยังก็ล่ะหมอชิดสองอ่านะครับเมื่อนั้นผมก็ได้ไปคือกันนะครับผมก็ได้ไปเบิ่งอยู่นะครับ อัปเดตนะครับ สัปดาห์มีสองเพลงเด้ สองเพลงนี่ครับที่ติดที่ติดอยู่ใน อ่า ยี่สิบเนี่ยยี่สิบอันดับเนี่ยนะครับท็อปไทยเนี่ยนะครับ ล้อมวงมันเนี่ย เพลงแรกครับ น้ำตาหลาน้อยนะครับเพลงที่สองก็คือเลือกเขาสาอายนะครับยังติดอยู่นะครับ สำหรับสัปดาห์ก่อนนะครับเลือกเขาสาอายอยู่อันดับที่สิบนะครับ มาสัปดาห์นี้ครับเลือกเขาสะอายนะครับกะล่นไปอันดับที่สิบสี่กะถือว่ายังติดอยู่นะครับในตาราง เออนะครับในตารางวงวงล้อไอ้อย่างเนี่ยล้อมวงมันเนี่ย บอกกันที่ติดขัดขัดอย่าว่ากันนะครับพี่น้องเออ แล้วก็ น้ำตาหลาน้อยนะครับสัปดาห์วันเสาร์ที่สิบเนี่ยน้ำตาหลาน้อยอยู่อันดับสอง ผมจำได้ผมเฮ็ดคลิปลุ้นเชียร์กันสามสัปดาห์เด้โป้งขึ้นมาอันดับแรกถ้าผมจำว่าผิดอยู่ที่ตัวใดนอ พี่น้องจำได้บ่ นี่นี่สามสัปดาห์ขึ้นอันดับหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วอยู่อันดับสองครับวันที่สิบอ่ะ วันที่สิบวันเสาร์ที่สิบน่ะอยู่อันดับสองผมจำได้นะครับผมเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดคลิปมาบอกจ้ากับพี่น้องอยู่นะครับ ลักกามาครับรายงานสดๆแดงๆครับวันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาครับ ผลงานเพลง น้ำตาหลาหน่อยครับขึ้นอันดับหนึ่งครับ นี่นะครับตามผมเฮ็ดคลิปตามเพลงเนี่ยเนี่ยจากจากอ่า เพจเพิ่นเนี่ยนะครับ ลูกทุ่งนี่แหละนะครับเอ่อ ขึ้นมาจนได้อันดับหนึ่งจนได้งวดที่แล้วเขาลุ้นกันเนาะคันจำบ่ผิดผมเฮ็ดคลิปตอนผมขับรถแล้วก็ให้แฟนผมถ่ายนะครับลุ้นกันขึ้นจนได้ครับพี่น้องมาอันดับหนึ่งแล้วยินดีอันนี้คืออันแรกนะครับมาเบิ่งเพจที่สองครับ รายการที่สองเพจที่สองเพิ่นนะครับอันนี้ก็คนติดตามหลายครับลูกทุ่งรักไทยเก้าสิบหลายคนหลายท่านนะครับเบิ่งแล้วก็ขอ ขอเพียงเข้าไปได้ทั้งสองเพจนะครับพี่น้องขอเข้าไปได้นะครับเพิ่นจัดรายการคือกันนะครับผม สิบอันดับครับ วันที่สิบเอ็ดนะครับลูกทุ่งรักไทยเก้าสิบนี่เพิ่นจะประกาศวันอาทิตย์นะครับนี่ล่ะผมก็เลยอ่ะค่อยมารวบรวมให้ฟังวันอาทิตย์ดีกว่านะครับเออเพราะว่าอัน ล้อมวงมันเนี่ยเพิ่นประกาศวันเสาร์นะเพิ่นจัดอันดับวันเสาร์แล้วก็ ลูกทุ่งรักไทยเก้าสิบเนี่ยเพิ่นจัดอันดับวันอาทิตย์มันจะเป็นคนละวันกันฉะนั้นนะครับผมก็ถ่ารวบรวมเทื่อเดียวในวันอาทิตย์อ่านะครับ เฮ็ดคลิปหลายในพี่น้องสิว่าจัดอันดับอีกแล้วจัดอันดับอีกแล้วอย่างนี้นะย่านรำคาญกันนะครับผมเบิ่งอย่างว่าเหือเหือเหงื่อแตก <laughs> นะครับเอาวันที่นี่นะครับไล่ฟัง วันที่สิบ สิบมิถุนายนของเพลงลูกทุ่งรักไทยเก้าสิบนี่ครับเพจลูกทุ่งรักไทยเก้าสิบนี่ครับจัดอันนี้สิบอันดับได้ป่ะนี่บ่แม่นยี่สิบเด้ เพจวังหันเนี่ย เพิ่นจัดยี่สิบบัดนี้สิบอันดับครับ สำหรับเพลงครับ น้ำตาหลาน้อยคือเก่า วันที่สิบเอ็ดมิถุนาอยู่อันดับหนึ่ง อยู่อันดับหนึ่งแน่สัปดาห์ก่อนน่ะอยู่อันดับหนึ่ง แล้วก็มา วันที่สิบแปดครับพี่น้อง ก็คือมื้อนี้วันอาทิตย์ครับ ครองอันดับหนึ่งอีกแล้วครับผมโอ้โห จวดครับครับ สุดยอดครับดีใจฮะ เฮาผู้แบบถึงถึงถึงฟังถึงเชียร์ถึงรุ่นเนาะแม่นบ่ดีใจดีใจอันดับแรกดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋ง ดีใจกับบอสโจ ดีใจกับโปรดิวเซอร์ ผู้เพิ่นเฮ็ดดนตรีผู้เพิ่นสร้างบ่ว่าจะเป็นผู้สร้าง เอ็ม วี อ่า นะครับผลงานออกมานะครับมันเป็นที่ประจักษ์มันเป็นที่ยอมรับนะครับพี่น้องบ่จกตาไหมผู้ใดสิอยู่ซื่อๆก็สิเขียนขึ้นมาเพลงบ่มีคนขอสิไปเขียนอันดับขึ้นมามันก็เปลี่ยนไปบ่ได้เออนะครับโอ้ชื่นใจหลายพี่น้อง แล้วก็ นี่แหละสำหรับสาระสำคัญของคลิปนี้ก็คือสิมารายงานผล การจัดอันดับเพลงนี่แหละพี่น้องเพราะว่าผมรายงานผลรวบรวมมาในสู่สู่สัปดาห์อยู่แล้วนะครับผมกะ สำหรับมื้อนี้นะครับน้องโซเฟียก็จะขึ้นเวทีคือเก่านะครับพี่น้อง อ่าขึ้นเวทีครับผู้ใดนะครับผู้ใดไปให้กำลังใจกันอยู่หน้าเวทีกะกลุ่มปิดก็ได้นะครับเป็นกลุ่มปิดชุดสุดท้ายก่อนจะ หมดรอบทัวร์กทมรอบนี้นะครับก็คือฮอดวันที่ยี่สิบนะครับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบครับกะซิมีปอยฝ่ายนะครับแล้วก็ เจ้าของผลงานเพลงฮักล่าดิผาแต้ม กับมาคือกัน นี่ต้นฉบับนะครับเป็นผลงานเพลงที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็ได้ ร้อง นะครับได้ร้อง มือมาออดิชั่น นะครับเพิ่นก็ได้ร้องนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานเพลงหนึ่งนะครับที่ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งจดจำได้ ฮักล่าดิผาแต้ม ตะวันแพง โอ้ยยังสิร้องมันสิเสียเพลงเขาเจ้าโอเคครับพี่น้องสำหรับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยนะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้กับทางช่องทีมงานขอบตาดำเด้อครับช่องน้อยๆนะครับก็อยากสิมาเว้าเรื่องดีๆนะครับเว้าเรื่องที่ หัวใจพ้องตัวกันนะครับในฐานะเขาเป็น เอฟ ซี นะครับเนาะพี่น้องเนาะโชคดีมีชัยครับมื้อใดไปพ้อกันอยู่หน้าห้างกะทักทายกันได้ครับผม โชคดีครับสวัสดีครับผม
อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ หวั่นใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่น กราบกับแฟนๆขอความเห็นใจ